สวัสดีครับ วันนี้รายการ Human Ride จักรยานบันดาลใจอยู่ที่จังหวัดสตูล เมื่อ 2 ปีก่อนผมเคยมาที่นี่และพบกับเด็กป .5 คนหนึ่งครับ เขาบอกผมว่าเขาฝันอยากจะเป็นนักจักรยานอาชีพ
เราต้องสละชีพเพื่อชาติ เราต้องบำรุงศาสนา เราต้องรักษาพระมหากษัตริย์
2 ปีผ่านไปเขายังฝันเหมือนเดิม แต่ว่าเขาอยู่ใกล้ความเป็นจริงขึ้นเรื่อยๆ วันนี้เราจะมาพบกับชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่บอกกับทุกคนว่าโตขึ้นผมอยากเป็นนักจักรยานอาชีพ เด็กชายณัฐนนท์ วงศ์ปิยะ สวัสดีครับนัทครับ
สวัสดีครับ
ที่นี่คือที่ไหนครับนัท
นี่คือสนามซ้อมจักรยานโรงเรียนบ้านนาลานครับผม
ครับ พี่ว่ามันเหมือนสวนยางมากครับมันเป็นสนามซ้อมได้ไงครับ
ก็เราจะซ้อมกันที่นี่นะครับเพราะว่าสนามซ้อมเราทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดครับผม ก็คือจะมีลายทางที่
ครับ
ชาวสวนยางเขาจะมาตัดยางทุกเช้าอยู่แล้วครับเขาจะมารถมอเตอร์ไซค์มันจะเป็นทางอยู่แล้วครับผม
ครับ และไอ้สวนยางที่มันพิเศษยังไงถึงต้องมาซ้อมที่นี่ครับปั่นตามถนนข้างนอกไม่ได้เหรอครับ
ก็ที่นี่นะครับมันจะมีครบทุกรสชาติเลยครับมันมีเนินที่ว่าเราจะไว้ฝึกทักษะการขึ้นเนิน แล้วก็การทนแรงกระแทกของรากยางนะครับ ก็คือว่ารากยางจะโผล่มาเหนือดินนะครับ
ครับ
มันจะมีขนาดที่แตกต่างกันและเวลาเราขี่ขับไปแล้วไปกระแทกบางครั้งถ้ากระแทก มันอาจจะเจ็บ ก็ต้องซ้อมบ่อยๆแล้วก็มีฝึกซิกแซกด้วยครับเพื่อความพลิ้วของร่างกายครับผม
ซิกแซกนี่คือคนอื่นเนี่ยเอากรวยมาตั้งแล้วขับหลบ
ครับ
แต่ว่าคนใต้เนี่ยเราวนต้นยางเอา
ก็คือว่าเราจะทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดไงครับ
โอ้โหสุดยอดฮะ นัดซ้อมหนักแค่ไหนครับในแต่ละสัปดาห์
ไม่ได้ซ้อมหนักมากนะครับเราไม่ได้ซีเรียสกับมันมากเราเอาให้ชนะตัวเอง สัปดาห์หนึ่งก็จะซ้อม6 วันครับ
<laughs> อันนี้คือไม่ซีเรียสฮะ
ไม่ซีเรียสครับ
เลิกเรียนมาก็เปลี่ยนชุดแล้วก็มาซ้อมที่นี่
ครับผม
กลับบ้านก็มืดทุกวัน
คือผมรักในจักรยานมันก็เหมือนการคลายเครียดจากการเรียนมาครับ
นัทก็จะไปแข่งจักรยานอยู่บ่อยๆค่ะในแต่ละที่คือเวลานัทกลับมาโรงเรียนเขาก็ตามงานทันนะคะเป็นคนที่ขยัน
นัทก็เป็นคนที่ร่าเริงครับเข้ากับคนอื่นได้ดีแล้วก็มีความสามารถพิเศษด้านหลายๆอย่างครับ
เขาก็เป็นคนที่แบบ friendly อัธยาศัยดีเข้ากับคนอื่นได้ง่ายค่ะ
เป็นเพื่อนที่นิสัยดีเวลาไม่เข้าใจอะไรก็ไปถามได้ค่ะเวลาเพื่อนไม่สบายก็จะช่วยพาไปห้องพยาบาลค่ะ
อย่างเพื่อนๆเนี่ยรุ่นเราคราวเดียวกับนัทนะฮะเลิกเรียนแล้วเขาทำอะไรกันครับ
เลิกเรียนแล้วบางคนเขาก็ไปเรียนพิเศษแล้วก็อาจจะว่าไปเล่นกีฬาที่เขาชอบอะไรครับ
เด็กยุคที่ต้องเรียนพิเศษกันทุกๆเย็น
ใช่
นัทไม่ต้องเรียนเหรอครับ
ผมมันจะเรียนช่วงทุ่มครึ่งนะครับจนถึงสองทุ่มครึ่งครับ
ก็คือซ้อมจักรยานเสร็จก็เหนื่อยๆกลับไปเรียนพิเศษต่อ
ครับ
โห
น้องนัทเนี่ยเป็นคนมุ่งมั่นเป็นคนขยัน ตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนหรือเรื่องอื่นๆและก็ผลการเรียนของแกก็อยู่ในเกณฑ์ดีด้วย
นัทเริ่มสนใจจักรยานได้ยังไงครับ
คือเริ่มจากที่ว่าเคยไปเห็นการแข่งขันตามรายการต่างๆเราก็เริ่ม ชอบขึ้นมาความมันของสนามในทีวีครับเป็นสนามที่ใช้ทักษะล้วนๆเลยครับมันมีทั้งดาวลงจากหินสูงๆลงหน้าผาแล้วก็ขึ้นเขาชันๆนะครับ
พอเห็นการแข่งขันในทีวีรู้สึกว่าโหมันสนุก
ใช่ครับ
แล้วทำไงต่อ
ก็บอกพ่อว่าขอเล่นจักรยาน
ครับ
ตอนแรกพ่อก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่อันตราย ตอนนั้นคือผมยังเด็กด้วยช่วงนั้นคือห้าวมากครับ <laughs> พ่อกลัวว่าจะเป็นอันตราย
แล้วหมวกลูกใส่เนาะ แล้วต้องดูรากยางถ้ามันติดรากยางเนี่ยมันจะเกิดอันตรายไหมถ้ามันอันตราย ต้องมีเนินรูปมันจะมีระนาดมีตัว slope ตอนแรกๆผมก็ยังสองจิตสามใจอยู่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วน้องนัทเนี่ยกีฬาหลายประเภทเขาก็ชอบอยู่ๆเขาก็คือแอบไปแข่งสนาม ไปปั่นกลับมาก็ได้เหรียญรางวัลมาก็มาอวดผมผมก็โอเค ลูกเราเริ่มละแต่ถามว่าตอนนั้นผมรู้สึกไงก็ยินดีกับลูกแต่ก็ต้องดูว่าลูกเราเนี่ยจะรักจะชอบอยู่ขนาดไหน
ซึ่งสุดท้ายคุณพ่อก็เลยแบบว่าสนับสนุนซะเลยละกัน
ก็ผมก็เลยตั้งเป็นกุศโลบายกับลูกว่าถ้าลูกสอบได้ ป๊าซื้อรถใหม่ให้1คันนี่คือเหตุผลแรกที่นัทก็เลยตั้งใจเรียนแล้วก็สอบได้ผมจำเป็นต้องซื้อรถให้จากนั้นมาก็เริ่มเอารถคันนั้นแหละปั่นเพื่อล่ารางวัล
ตรงนี้ด้านหน้านะ ตั้งแต่ที่เขาออกปั่นใหม่ๆเลยเนี่ยประมาณสัก5 นาทีได้ยินเสียงรถของโรงพยาบาลเสียงวิววิวมาเนี่ยแม่ขี่รถเครื่องออกตามหาเลยบอกตรงว่าเป็นห่วงจริงๆค่ะตอนนั้น ปัจจุบันนี้ก็คือมั่นใจในตัวเขามากขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคือเขามีความรับผิดชอบ มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจจริงก็เราก็สนับสนุนเต็มที่เท่าที่เราทำได้ตามกำลังที่เรามีค่ะถึงจะไม่มากแต่ก็จะพยายามเท่าที่ดีที่สุดที่พ่อแม่คนหนึ่งจะทำได้ค่ะ
ผมมีความหวังหนึ่งก็คือ จะเป็นแชมป์จักรยานทีมชาติให้ได้ครับแต่ว่าตอนนั้นก็คือผมคิดอยู่ในใจว่ามันจะฝันเกินไปไหมผมคิดว่าถ้าเราตั้งใจที่จะฝึกฝนสักวันต้องเป็นวันของเราอะครับ
ตอนนี้โค้ชปัจจุบันของนัทคือใครครับ
คืออาจารย์จรุนสิทธิ์แซ่ลิ่มครับเป็นครูพละอยู่โรงเรียนท่าศิลาบำรุงราษฎร์ครับผม
และโค้ชก็สอนอะไรเราบ้าง
เขาสอนทุกอย่างที่นักจักรยานควรมี แกช่วยฝึกสอนเราทุกที่แล้วพาเราไปแข่ง ด้วยทุกที่ครับผมว่าเขาอยากปั้นผมให้เข้าไปสู่ระดับประเทศครับ
จุดที่เสี่ยงเนี่ย save ตัวนิดนึง แล้วหาฐานเมื่อไหร่แล้วก็ทิ้งลงมาเมื่อกี้เนี่ยดีแล้วนะครับ ตัวไป นิ้วนิดนึง ไปเลยก็ได้เหรอแล้วไปกลับมา จากที่ผมได้เห็นน้องเขาเนี่ยก็ระยะเวลาประมาณ1 ปีกว่านะฮะจากที่ปั่นรุ่นกลุ่มอายุธรรมดาก็คือลงซีไม่เกิน15 ปี จนว่าไม่มีใครสู้เขาได้ในแถบละแวกนี้นะฮะ ก็เลยอยากให้เขาเนี่ยปีนขึ้นไปก็คือเพื่อดูการพัฒนาของเขาก็ให้บางสนามเนี่ยก็จะให้เขาลงรุ่นทั่วไปประเภท B ฮะ แล้วก็ดูแล้วโอ้โหแบบน้องเขาอายุเท่านี้เองแต่สามารถไปปีนกับพี่รุ่น18 ปีได้เนี่ยก็ถือว่าพัฒนาการขึ้นมาเยอะมากฮะ
แล้วการที่เรามาเอาดีทางด้านจักรยานเนี่ยครับคนรอบตัวเรามีใครเห็นแล้วแบบเห็นนัดปั่นแล้วอยากปั่นบ้างมีไหม
มีครับผมเป็นอาจารย์กมลครับที่อยู่โรงเรียน อนุบาลสตูลนะครับเขาปรึกษาตั้งแต่ตอนเลือกซื้อรถใหม่ๆเลยครับแกก็มาปั่นกับผมอยู่ผมก็มีเพื่อนปั่นแล้ว
มีครูและนัดชวนใครปั่นจักรยานได้อีก
ชวนพ่อครับ
พ่อน่าสนใจ
คือแบบว่าแกเป็นคนที่ว่ารูปร่างอวบๆ <laughs> แล้วก็ทีนี้แกมีปัญหาสุขภาพด้วยครับ
ก็ตอนที่พ่อมาปรึกษาเราเนี่ยเรารู้สึกไงบ้าง
ก็แบบสบายใจนะที่พ่อเราอยากจะออกกำลังกาย
นัดสอนอะไรพี่บ้างครับ
สอนหลายเรื่องครับอย่างน้อยก็ให้ตั้งใจฝึกซ้อมเหมือนลูก
จริงเหรอครับ
เพื่อจะได้ลดหน้าท้องลงแล้วก็ได้ผลนะว่าช่วงนั้นผมปั่นอยู่พักหนึ่งก็น้ำหนักลงมาประมาณสักกิโล2 กิโล
นัทคิดว่านัทเป็นนักจักรยานที่มีจุดเด่นตรงไหนครับ
อาจจะเป็นที่ว่าตั้งแต่มีโค้ชดีๆครับโค้ชที่ดีแล้วก็ครอบครัวสนับสนุนนะครับแล้วก็มีกำลังใจดีๆจาก คนรอบข้างครับ
จริงๆแล้วนัทเนี่ยเป็นเด็กในกลุ่มของผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับที่เขาดูแลอยู่เขาดูกันแบบว่าเหมือนกับให้เป็นลูกเองจะมันนำพาให้นัทอยู่ในเกาะกลุ่มตรงนี้
ทีนี้พอวันที่นัทบอกว่าเอาล่ะฉันอยากจะเป็นนักจักรยานอาชีพแล้วล่ะชีวิตเปลี่ยนเป็นยังไงบ้าง
ก็จะหาชมรมเข้าแล้วนะไปฝึกซ้อมกับเขาซ้อมให้หนักขึ้นมีประสิทธิภาพในการซ้อมก็เลยเข้าเสือตะรุเตาเข้าไปแล้วก็เขาจะฝึกเขาจะสอนให้
ครับเขาตกใจไหมเขางงไหมเด็ก11จะอยากปั่นเป็นอาชีพทำไม
ครั้งแรกก็งงนะครับเพราะว่าเราเป็นเด็กด้วยแล้วอยู่ๆจะไปเล่นกีฬาที่ว่ามัน ท้าทายแล้วก็มันเด็กเขาไม่ค่อยเล่นกันนะครับ
ก็ดูเด็กที่น่าจะมีอนาคตไกลเพราะตอนนี้ยังอายุยังน้อยผมว่าน่าจะไปไกลดูลักษณะการปั่นการอะไรของเขานี่นะ
เด็กคนนี้ก็เป็นเด็กที่ว่านิสัยดีมากครับแล้วเขาใจเขาสู้
เด็กวัย 14 ปีนะครับสามารถที่จะมาปั่นกับผู้ใหญ่ได้เนี่ย ค่อนข้างหายากในจังหวัดสตูลนี่ไม่มีใครเลยครับนัดคนเดียว
เวลาเขาสอนเบื้องต้นเลยบทเรียนบทที่1ของเราเขาสอนอะไร
การเซตรถเลยครับแล้วก็ความ พลิ้วของตัวการเล่นหน้าขาการเล่นรอบครับฝึกหน้าขาก็คือว่าไปทางเรียบ
ครับ
ไปกันเป็นกลุ่มนะครับมีเกาะกลุ่มบ้างมีขึ้นนำบ้างมีสปรินต์ครับผม
เห็นพี่ปั่นแล้วผมอยากปั่นด้วย พี่นัทปั่นจักรยานเท่ฮะ อยากไปดูพี่ซ้อมจักรยาน ผมว่าสนุกนี่
แล้วเขาพาออกไปซ้อมที่สนามไหมครับ
ใช่ครับซ้อมสนามไปซ้อมสวนยางเพื่อฝึกทักษะของตัวเองไปดูคนอื่นว่าเขาปั่นกันยังไงดูทักษะของเขาการใช้เกียร์การเล่นรอบขาของเขาครับการขึ้นเนินการลงเนินแล้วก็การควบคุมรถของเขา การทรงตัวของเขาครับแล้วถ้าตรงไหนไม่ได้ก็จะมาเทรนเราให้ปั่นอย่างนี้อย่างนี้ครับ
แล้วพอกลับมาบ้านเรามีการสังเกตจากการดูทีวีอะไรอย่างงี้บ้างไหม
มีครับมีที่ชอบดูก็จะมีการเนี่ยครับการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาเนี่ยครับ
ครับ
ชิงแชมป์โลกนะครับ
สมมติว่าวันนี้ไปซ้อมเนี่ย สนามหนึ่งสนามใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเข้าแทร็กไม่ได้เข้าลายไม่ได้ดาวไม่ได้เขาจะมาเปิดดูแล้วก็จะดูฝันใจของเขาเนี่ย จะมีวิธีการว่าเขาจะลงยังไงท่านี้จะลงไง ตัวจะอยู่ไงกับรถเขาจะกลับมาศึกษาเพื่อเป็นบรรทัดฐานต่อไปครับ
อ๋อใช่ว่าศึกษาตัวเองเยอะมาก
โดยตัวเองเยอะมากการที่เขาใฝ่รู้เรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องดีและใช้ในสิ่งที่ถูกต้องด้วยอีกอย่างหนึ่งมันก็ได้ห่างไกลจากยาเสพติดด้วยเรื่องนี้โอเคเลยครับ
ครับ อย่างเวลาดูถ่ายทอดจักรยานทางทีวีนะฮะเคยมีความฝันว่าอยากไปแข่งกันบ้างไหม
มีครับณวันนี้ก็คือรอดูแค่เอเชียนเกมก่อนก็พอ
เส้นทางมันต้องทำยังไงบ้างถึงจะได้เป็นตรงนั้นได้ฮะ
กว่าจะติดทีมชาติก็ต้องผ่าน การแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติปีนี้จะเป็นปีแรกที่ได้แข่งครับ
เห็นว่าเราพร้อมก่อนอายุจะถึงอีกใช่หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับเหมือนปีที่แล้วเขาจะมาคัดภาคที่สตูลก็อยากลงด้วยนะครับแต่ว่าอายุเราคือเขาจะเอา14ปีขึ้นไปแต่ปีที่แล้วผมอายุ13ปีก็เลยไม่ได้แข่ง
โอ้แสดงว่าจักรยานเป็นความฝันที่เรามั่นคงกับมันมากๆครับ
ใช่ครับ
คิดว่าเรามาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยที่บ้านช่วยเราเยอะไหม
ช่วยเยอะนะรถนี่ที่บ้านเขาก็ซื้อให้เวลาไปแข่งที่ไหน พ่อแม่ก็ต้อง ออกเงินให้
แล้วถ้าเกิดว่าที่บ้านบอกว่าไม่ให้เราขี่จักรยานแข่งเนี่ย เราจะดื้อไหม
ถ้าด้วยเหตุผล จริงๆก็คงต้องหยุดครับแต่ว่า ถ้าแบบ ไม่แข่งโดยไม่มีเหตุผลก็คงต้องดื้อครับ
ตอนนี้เนี่ยพอโตขึ้นความรับผิดชอบเขาสูงขึ้นไงฮะทางการเรียนทั้งที่เรียนเนี่ยจะหนักกว่าเพื่อนคนอื่นๆเยอะแต่ว่าเขาก็มีความพยายามที่จะทำ นะเราก็รู้สึก ยิ้มตามลูกที่ลูก ทำได้
ปกติก็ช่วยแม่ทำของชำร่วยขายครับผมเราอยากตอบแทนท่านเพราะท่านเลี้ยงเรามาแล้วตอนนี้เงินทองหายากด้วยเราก็อยาก ช่วยท่านบ้าง
ผมเคยเห็นหลังรถหลายๆคันจะมีสติ๊กเกอร์ชื่อลูกติดเอาไว้นะฮะน้องนั่นน้องนี่
ครับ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 
คุณพ่อตัดรูปน้องติดเอาไว้กระจกหลังเลยเนี่ยแต่ว่ารักมาก
ครับคือ รูปเนี้ย ผมบอกว่าลูกเดี๋ยวป้าจะทำ ป้ายติดไว้ข้างหลังนะครับ แต่ว่าลูกต้องสัญญาตัวเองนะลูกจะไม่ทำอะไรให้เสียหายนะลูกเพราะหน้าตาลูกอยู่หลังรถป้า ลูกไปทำอะไรที่เสื่อมเสียเขาจะรู้ทันทีว่าไอ้นี่ลูกป้าคนนี้เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวที่จะชี้ให้เห็นว่านัทจะต้องอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องและผมไปไหนผมมีลูกอย่างนี้ผมก็ไม่อายเขา
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง เขาไปแข่งจักรยานได้รับรางวัลมาเป็นจำนวนเงินประมาณ 1,000 บาท และช่วงนั้นโรงเรียนที่เขาอยู่นั้น อาคารเรียนโดนไฟไหม้เป็นเด็กที่มีจิตสาธารณะ นำเงินที่ได้จาก การแข่งจักรยานนั้นมอบให้โรงเรียนทั้งหมดเลย
ทัวร์นาเมนต์ใหญ่สุดในชีวิตที่คิดว่าเราอยากไปให้ถึงคือทัวร์นาเมนต์ไหนครับ
ก็คือโอลิมปิก
โอลิมปิก
ครับผม
มันพิเศษยังไงอะครับ
คือโอลิมปิกนี้ คือมันเป็นอะไรที่ว่าหนึ่งเดียวในโลกครับ ต่างคนต่างมุ่งมั่นเพื่อ จะเอาเหรียญทองโอลิมปิกคือจะเป็น แชมป์โลกเป็นอะไรเนี่ยก็จะเป็นที่หนึ่งโอลิมปิก
แต่ว่ามันเป็นไปได้จริงไหม
ฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผม เป็นที่จริง
เป็นไปได้
เป็นไปได้ครับ
ก็ไม่แน่ถ้าวันหนึ่งอาจจะมีนักจักรยานเสือภูเขาหรือทองโอลิมปิกสักคนหนึ่งก็ได้
ช่วยฝากกำลังใจให้นัทเพื่อนของผมด้วยครับ
ผมคิดว่านัทถ้าเขาโอดีทางนี้ หวังไว้นะครับว่าอยากจะดูลูกศิษย์ติดธงชาติสักครั้งหนึ่ง
ภูมิใจตรงที่พี่นัทแข่งได้ที่หนึ่งทุกวัน
นัทมีความตั้งใจความทะเยอทะยาน คือนัทเป็นคนที่ทำให้ หลายๆคนเคยมาคุยกับผมว่านัทเก่งนะ ทุกเรื่องทุกด้านแล้วก็มีจิตอาสา ตรงนี้ผมก็ภูมิใจแล้วครับถึงลูกจะไม่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติก็โอเคครับครับผม
นัทโชคดีที่รู้ว่าตัวเองมีความฝันว่าอะไรตั้งแต่อายุ 11 และนัทโชคดียิ่งกว่าที่ครอบครัวไม่เคยหัวเราะเยาะความฝันของเขาและก็กลับสนับสนุนความฝันทุกอย่างของเขาแต่สิ่งสำคัญกว่าโชคก็คือนัทพยายามทำทุกอย่างให้ฝันของเขากลายเป็นจริงและสำหรับนัทแล้วจักรยานคือความฝันของเขาครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งแรงบันดาลใจในการใช้จักรยานจากเด็กชายณัฐนนท์ วงศ์ปิยะ และกลับมาพบกับรายการ Human Ride จักรยานบันดาลใจได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ